เรามาดูแบบฝึกหัด 6.7 กันนะคะ การหาผลหารและเศษนะคะ แสดงวิธีหาผลหารและเศษนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ 7 หาร 2 นะคะ ใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารนะคะ เราก็จะได้ 2 คูณจำนวนใดได้เท่ากับ 7 นะคะ เนื่องจาก 2 คูณ 3 เท่ากับ 6 นะคะ และ 7 ลบ 6 เท่ากับ 1 นะคะ ดังนั้น 7 หาร 2 จึงได้ 3 แล้วก็เศษ 1 นั่นเองนะคะ เรามาดูข้อที่ 1 กันนะคะ 13 หาร 5 นะคะ ใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารนะคะ เราก็จะได้ 5 นะคะ คูณกับจำนวนใดนะคะ เท่ากับ 13 นะคะ เนื่องจาก 5 นะคะ คูณกับ 2 เท่ากับ 10 และ 13 นะคะ ลบ 10 เท่ากับ 3 นะคะ ดังนั้น 13 หาร 5 นะคะ ก็จะได้ 2 นะคะ แล้วก็เหลือเศษ 3 นะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 2 กันนะคะ 32 หาร 4 เท่ากับอะไรนะคะ ใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารนะคะ ก็จะได้ 4 นะคะ คูณกับจำนวนใดนะคะ ได้เท่ากับ 32 นะคะ เนื่องจาก 4 นะคะ คูณกับ 8 นะคะ ได้เท่ากับ 32 นะคะ ไม่เหลือเศษนะคะ ดังนั้น 32 หาร 4 ก็จะได้ 8 นะคะ เหลือเศษ 0 นั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 3 กันนะคะ 8 หาร 3 นะคะ ใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารนะคะ ก็จะได้ 3 คูณกับจำนวนใดนะคะ ได้เท่ากับ 8 นะคะ ซึ่งเนื่องจาก 3 นะคะ คูณ 2 เท่ากับ 6 และ 8 นะคะ ลบ 6 เท่ากับ 2 ดังนั้น 8 หาร 3 ก็จะได้ 2 นะคะ แล้วก็เหลือเศษ 2 นั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 4 กันนะคะ 15 หาร 6 นะคะ ใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารนะคะ ก็จะได้ 6 นะคะ คูณกับจำนวนใด ได้เท่ากับ 15 นะคะ ซึ่งเนื่องจาก 6 นะคะ คูณ 2 เท่ากับ 12 และ 15 นะคะ ลบ 12 เท่ากับ 3 นะคะ ดังนั้น 15 หาร 6 ก็จะได้เท่ากับ 2 นะคะ แล้วก็เหลือเศษ 3 นั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 5 กันนะคะ 22 หาร 9 นะคะ ใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารนะคะ เราก็จะได้ 9 นะคะ คูณกับจำนวนใดได้เท่ากับ 22 เนื่องจาก 9 นะคะ คูณกับ 2 นะคะ ได้เท่ากับ 18 นะคะ และ 22 นะคะ ลบ 18 เท่ากับ 4 นะคะ ดังนั้น 22 หาร 9 ก็จะได้เท่ากับ 2 นะคะ แล้วก็เหลือเศษ 4 นะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 6 กันนะคะ 40 หาร 8 นะคะ ใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารนะคะ เราก็จะได้ 8 คูณจำนวนใดได้เท่ากับ 40 นะคะ ซึ่งเนื่องจาก 8 คูณ 5 เท่ากับ 40 นะคะ ลงตัวพอดี ดังนั้น 40 หาร 8 ก็จะได้เท่ากับ 5 นะคะ แล้วก็เศษ 0 นะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 7 กันนะคะ 38 หาร 7 นะคะ ใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารนะคะ เราก็จะได้ 7 คูณจำนวนใดได้เท่ากับ 38 นะคะ เนื่องจาก 7 นะคะ คูณกับ 5 เท่ากับ 35 นะคะ และ 38 ลบ 35 เท่ากับ 3 นะคะ ดังนั้น 38 หาร 7 ก็เท่ากับ 5 นะคะ แล้วก็เหลือเศษ 3 นะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 8 กันนะคะ 54 หาร 9 นะคะ ใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารนะคะ เราก็จะได้ 9 คูณจำนวนใดนะคะ ได้เท่ากับ 54 นะคะ เนื่องจาก 9 นะคะ คูณ 6 เท่ากับ 54 นะคะ ลงตัวพอดีนะคะ ดังนั้น 54 หาร 9 ก็จะได้เท่ากับ 6 นะคะ แล้วก็เหลือเศษ 0 นะคะ